มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สำนักเลขาชี้แจงแล้วค่ะ หลังมีข่าวสมเด็จพระสังฆราช เป็นกลุ่มเสี่ยงติดโควิด สำนักเลขานุการสมเด็จพระสังฆราช ออกประกาศวันที่ สิบเจ็ด เมษายน เรื่อง ชี้แจงกรณีที่มีการเผยแพร่ข่าวไม่ตรงความจริงเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ตามที่มีผู้นำภาพการฉีดพ่นสารฆ่าเชื้อภายในวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ประกอบถ้อยคำว่ามีผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เข้ามาพบปะกับพระเถรานุเถระภายในพระอาราม กระทั่งเกิดข่าวเท็จเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงเป็นผู้อยู่ในกลุ่มเสี่ยง เผยแพร่ไปตามสื่อสังคมออนไลน์อย่างกว้างขวางนั้น สำนักงานเลขานุการสมเด็จพระสังฆราชขอชี้แจง ว่าภาพดังกล่าวเป็นการฉีดพ่นสารฆ่าเชื้อเพื่อสุขอนามัย ภายในวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ตามรอบการปฏิบัติงานปกติและเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชมีพระอนามัยดี ทรงอยู่ในการอภิบาลดูแลของคณะแพทย์อย่างใกล้ชิด อีกทั้งในระหว่างนี้ไม่มีการอนุญาตให้บุคคลภายนอก ผู้ไม่ได้ผ่านการตรวจว่าปลอดจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เข้าเฝ้าในทุกกรณีอยู่แล้ว จึงไม่มีกรณีพึงวิตกตามข่าวเท็จแต่ประการใด ทั้งนี้ขอให้ติดตามข้อความอันจริง อันพึงเชื่อถือได้เฉพาะจากประกาศหรือว่าการเผยแพร่ข่าวสาร จากสำนักเลขานุการสมเด็จพระสังฆราช หรือจากวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเท่านั้น ประกาศณวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ เลขานุการสมเด็จพระสังฆราช ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ